ในยุคที่อยู่กับแบคทีเรียแล้วก็ไวรัสนอกเหนือจากล้างมือดูแลสุขภาพตัวเองใส่หน้ากาก social distancing แล้วเนี่ยเรายังต้องดูแลร่างกายภายในด้วย ห้า อาหารที่ช่วยเพิ่มภูมิคุ้มกันในยุคที่มีโควิด สวัสดีครับ ผมไอซ์จาก GoodLife Channel นะครับ มาเจอกันอีกแล้วในวันนี้จะพูดถึงเรื่องโอเคอาหาร ห้า อย่างที่ช่วยกระตุ้นภูมิคุ้มกัน ใส่หน้ากากแล้วเนี่ยมันมีวิธีอื่นอีกไหมที่จะทำให้ร่างกายเรามีภูมิคุ้มกันภูมิต้านทานที่ดีที่หากมีเชื้อโรคอะไรเข้าไปเนี่ยเขาสามารถช่วยเหลือตัวเองได้ในระดับหนึ่ง อย่างแรกก็คืออะไรก็ตามที่มีวิตามินซีสูงๆ ส้ม บรอกโคลี สตรอเบอรี่ ฝรั่ง พวกนี้ครับจะมีวิตามินซีสูงมาก วิตามินซีช่วยร่างกายเรากระตุ้นภูมิต้านทานโดยการช่วยเสริมสร้างเม็ดเลือดขาว ซึ่งเม็ดเลือดขาวเนี่ยตามที่ทุกคนน่าจะรู้กันแล้วก็คือช่วยสู้กับพวกไวรัสแบคทีเรียหรือว่าสิ่งแปลกปลอมที่เข้าร่างกายเรานะครับ เพราะฉะนั้นการที่กินอาหารที่มีวิตามินซีสูงๆเนี่ยก็สามารถช่วยร่างกายกระตุ้นภูมิต้านทาน อย่างที่สองมะเขือเทศ จะกินเป็นผลกินเป็นลูกเล็กๆหรือว่าแม้แต่ดื่มน้ำมะเขือเทศเนี่ยก็ได้แต่หลีกเลี่ยงซอสมะเขือเทศได้ก็ดีครับเพราะในซอสมะเขือเทศน้ำตาลสูงมีสาร antioxidant ที่สูงมากก็แน่นอนสาร antioxidant สูงก็สามารถกระตุ้นภูมิคุ้มกันภูมิต้านทานของร่างกายเราได้เช่นเดียวกันนะครับอย่างที่สามกาแฟนั่นเองกาแฟมีสารที่เรียกว่าโพลีฟีนอลซึ่งช่วยลดการสร้างเซลล์มะเร็งกระตุ้นภูมิคุ้มกันแล้วก็สามารถทำให้เรารู้สึก alert แต่ระวังอย่าให้มากไปนะครับกินคาเฟอีนมากเกินไปอาจจะทำให้ปวดหัวคลื่นไส้ทำให้มือสั่นใจสั่นได้นะครับเพราะอันนี้ก็จะต้องระวังไว้นิดนึงอันที่สี่คือเห็ดใน research ของมหาวิทยาลัยฟลอริดาทดลองโดยการให้ลองกินเห็ดชิทาเกะที่สุกแล้วติดต่อกันเป็นเวลาสี่อาทิตย์คนที่กินเห็ดชิทาเกะสุกติดต่อกันเป็นเวลาสี่อาทิตย์ในทุกๆวันเนี่ยมีภูมิคุ้มกันร่างกายที่สูงขึ้นเพราะฉะนั้นถ้าใครที่ชอบกินเห็ดก็ถือว่าเป็นข่าวดีเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นคำแนะนำที่ดีที่ลองเอาไปใช้ดูสุดท้าย ห้า น้ำทับทิมในน้ำทับทิมมันจะมีแบคทีเรียที่เรียกว่าแอคเคอร์มันเซียที่อยู่ในกระเพาะของเราเนี่ยครับซึ่งเขาสามารถช่วยกระตุ้นภูมิต้านทานเผื่อเราเผลอกินอะไรที่มันไม่ได้สะอาดเข้าไปหรืออะไรอย่างเงี้ยตัวนี้ก็จะช่วยกระตุ้นภูมิคุ้มกันของเราได้ถ้าเป็นไปได้ให้หาน้ำทับทิมที่เขาคั้นสดหรือว่าไม่มีน้ำตาลนะครับเอาละครับหวังว่าวิดีโอนี้จะช่วยได้ไม่มากก็น้อยมีคำถามอะไรทิ้งไว้คอมเมนต์ข้างล่างได้เลยถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กับ subscribe ให้ GoodLife Channel ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในวิดีโอถัดไปสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ